สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ระยะนี้ก็คงไม่มีข่าวไหนที่จะสะเทือนวงการเท่ากับการปลดโค้ชนิชิกายะนะครับจากทีม ยู ยี่สิบสาม ของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยโดยมาดามแป้ง นวลพรรณล่ำซำนะครับก็เตรียมการนะครับที่จะแถลงข่าวนะครับในการแต่งตั้งโค้ชคนใหม่ เดี๋ยวเรารอฟังครับว่าจะเป็นโค้ชวังหรือไม่ซึ่งโค้ชวังเป็นตัวเต็งนะครับที่จะได้มานั่งตำแหน่งนี้นะครับเป็นผู้ผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ซึ่งนะครับจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลแชมป์แห่งชาติอาเซียนในช่วงเดือนกรกฎาคมเดือนหน้านี้นะครับ และจะต่อด้วยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับในช่วงเดือนกันยายนแล้วก็ช่วงเดือนธันวาคมก็จะต่อด้วยทัวร์นาเมนต์ซีเกมนะครับที่จะมีเป้าหมายนะที่จะครองแชมป์เหรียญทองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะผมคิดว่าทางน้ำหนักของทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยให้น้ำหนักเกี่ยวกับเดือนธันวาคมเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จะต้องคว้าแชมป์ให้ได้หลังจากที่เราพลาดแชมป์ซีเกมไปแล้วถึงสี่สมัยนะ ครั้งนี้เป็นสมัยที่ห้า ก็คงจะตั้งเป้าหมายนะครับในการที่จะเป็นแชมป์ซีเกม ก็ถือว่าเป็นเป็นเป้าหมายนะครับสำหรับ ยู ยี่สิบสาม ทีนี้นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องฟุตบอลเราต่อนะครับว่าตอนนี้นะครับสภาวะฟุตบอลไทยของเราเป็นอย่างไรบ้างโดยโดยเฉพาะทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือช้างศึกชุดใหญ่ของเรานะครับ คือที่เราแพ้เติร์กเมนิสถานมาเนี่ยเราเหลือทัวร์นาเมนต์ major อย่างเป็นทางการของฟีฟ่าเพียงแค่สี่แมตช์นะครับที่เราจะได้แข่งในคัดเลือกนะครับชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ในการนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไชนีสไทเปแล้วก็ไปเยือนไชนีสไทเป แล้วก็เราจะต้องเปิดบ้านการต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถานแล้วก็ไปเยือนศรีลังกา เหลือเพียงสี่แมตช์ครับแล้วก็สี่แมตช์นี้เราไม่มีสิทธิ์จะเสมอหรือแพ้ได้เลยนะครับจุดนี้เป็นจุดที่น่าห่วงใยพอสมควรนะครับซึ่งตอนนี้เราพูดถึงเรื่อง ยู ยี่สิบสาม เนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นทีมในโหมดการพัฒนานะครับถือว่าเป็นเป็นทีมเยาวชน ซึ่งถ้าเกิดว่าเรายังไม่เข้าใจเราจะแยกแยะเรื่องนี้ไม่ออกนะครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ผมจะพูดย้ำเพื่อจะให้เพื่อนๆนะครับที่เขามาฟังใหม่หรือนะครับผู้ที่ติดตามแฟนบอลต่างๆที่กำลังติดตามฟุตบอลกันมานะครับได้ทราบว่า เจแปนเวย์หรือระบบของฟุตบอลญี่ปุ่นที่เราพยายามที่จะดูแล้วก็เป็นระบบฟุตบอลของฟุตบอลในทีมที่ได้มาตรฐานนะที่อยู่ในระดับโลกระดับเอเชีย top ๆเนี่ยเขาจะนะครับแยกการทำทีมของทีมชุดใหญ่กับทีมชุดเยาวชนเขาอย่างชัดเจนนะในทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่เยาวชนเขาแข่งก็เป็นเรื่องการพัฒนาภายในไปส่วนทีมชุดใหญ่นะครับก็เป็นเรื่องของการใช้ทีมที่สามารถแข่งขันกับระดับเอเชียระดับโลกได้เท่านั้นครับจุดนี้นะครับเราจะต้อง เข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจน แต่ตอนนี้นะครับทัวร์นาเมนต์ในบ้านเราเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เราตั้งเป้าไว้ไม่ว่าจะเป็น ยู ยี่สิบสาม ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ นะครับที่จะมีทัวร์นาเมนต์เช่นแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ นะครับชิงแชมป์ชาติอาเซียน แล้วก็มีซีเกมนะครับแล้วมีชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็รวมทั้งฟุตบอลโลกในแต่ละรุ่นด้วย ตรงนั้นน่ะมันไม่มีผลต่อระดับ ranking ฟีฟ่าของฟุตบอลของเราเลยนะครับ เป็นการแข่งขันเพื่อการพัฒนาเท่านั้นครับ แต่ว่านะครับเราก็ต้องแยกแยะตรงนี้ให้ออก เพราะว่าอุปสรรคจริงๆที่มันเกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยที่เราพัฒนาไปไม่ได้เลยเนี่ย มาร่วม สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยที่เราย่ำอยู่กับที่นะ นะครับมันมันเกิดขึ้นจากที่เราไม่แยก ทีมเยาวชนหรือทีมสมัครเล่นเนี่ย นะครับออกจากนะครับวงจรของทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ยเราขาดการใส่ใจ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะพัฒนาทีมชาติชุดใหญ่ของเรานะครับ เราจะไม่ทำให้แข็งแกร่ง ซึ่งใน Japan Way ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจะต้องสร้างทีมชาติชุดใหญ่ให้แข็งแกร่ง แล้วก็ข้อที่สองการพัฒนาภายในพัฒนาเยาวชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นโหมดการพัฒนาไปนะครับ เพื่อให้เด็กเรามีทักษะเพิ่มขึ้น เพื่อให้เก่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากเสริมนิดนึงก็คือ สิ่งที่ไม่ได้เขียนไว้ใน Japan Way คือเขาพยายามพัฒนาเยาวชนของเขาในโหมดที่สองเนี่ยให้มุ่งสู่ความเป็นมืออาชีพ และนะครับไปอยู่ในสโมสรที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะในยุโรปหรือที่อื่น นะครับรวมทั้งในสโมสรในเจลีกเอง และทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้นักฟุตบอลนะครับของเขาที่ค้าแข่งอยู่ในลีกยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการสร้างทีมชาติชุดใหญ่ นี่เขาเรียกว่าการเสริมความแข็งแกร่งครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ย เขาไม่ได้อธิบายไว้นะครับใน Japan Way แน่นอนครับเราหยิบมาใช้เนี่ยมีเพื่อนนะมาคอมเมนต์บอกว่า อยากให้มีนะครับธรรมนูญฟุตบอลไทยเหมือนกับ Japan Way นี่แหละ ถือว่าเป็น เป็นเส้นทางนะเป็นกรอบที่เราจะต้องตั้งไว้เพื่อที่จะเดินทางไปตามเป้าหมาย นะครับโดยมีโรดแมปประกอบด้วยว่าเป้าหมายเราเนี่ยอาจจะตั้งไว้ที่ไปเหยียบพื้นที่ฟุตบอลโลกให้ได้ นะครับหรือกฎเกณฑ์ต่างๆที่อยู่ภายใต้ธรรมนูญฟุตบอลจะต้องสอดคล้องกันทั้งหมด แล้วบอกว่านะครับธรรมนูญฟุตบอลเนี่ยจะต้องเอาแบบอย่างมาจาก Japan Way นี่ถูกต้องครับโดยที่เราเขียนเป็น Thailand Way ของเรานี่แหละ แต่ตอนนี้นะครับ ธรรมนูญฟุตบอลหรือ Thailand Way ของเรายังไม่มี จะมีก็เพียงแต่นะครับหัวข้อทางด้านเทคนิคไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการเล่นนะครับ basic ฟุตบอลต่างๆเนี่ย ซึ่งผมบอกไปแล้วครับว่าฐานฐานนักฟุตบอลเราเนี่ย ความสามารถและ basic พื้นฐานของเรารวมทั้ง ระบบสิ่งแวดล้อมของนักฟุตบอลเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับในยุโรป ซึ่งในยุโรปเขาใช้พีระมิดยอดเดียวนะครับในการสร้างทีมจากทีมเยาวชน ขึ้นมาสู่ลีกต่างๆแล้วก็พุ่งขึ้นหาทีมชาติเลย นะครับแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีพีระมิดฝั่งสมัครเล่นและฝั่งอาชีพ รวมทั้งครอบครัวฟุตบอลที่จะต้องสร้างความเข้าใจเป็นพิเศษ ซึ่งในระบบ Japan Way เขาจะจั่วหัวขึ้นมาเลยครับเขาบอกว่าชาติญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติที่ นะครับอยู่เอเชียตะวันออกไกลเนี่ยเขา มีความด้อยทางด้านสรีระรูปร่าง เขาจะต้องหาวิธีนะครับที่เขาจะสามารถแข่งขันกับชาวโลกเขาได้เนี่ยเขาพยายามทำตรงจุดนี้ครับ และเขาก็ได้รูปแบบพีระมิดสองยอดและวงกลมครอบครัวฟุตบอล ซึ่งเขาคิดอย่างละเอียดรอบคอบแล้วว่า ในภูมิภาคเราจะต้องใช้ระบบนี้เท่านั้น ถึงจะสามารถไปแข่งกับนะครับชาวยุโรปได้ และญี่ปุ่นก็ทำสำเร็จจริงเขาเริ่มชนะเยอรมันมาแล้วครับ ในระยะหลังเขาสามารถต่อสู้กับทีมในยุโรปได้อย่างสูสีและสามารถเอาชนะได้แล้ว แต่ในระดับฟุตบอลก็ยังเป็นรองอยู่ นะครับเขาพยายามยกระดับเจลีกเขาขึ้น แต่นะครับเพื่อนๆต้องรู้อย่างหนึ่งนะว่า ฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปฟุตบอลโลกเสร็จแล้วนะเขาถึงเขียนธรรมนูญฟุตบอล ที่เป็น Japan Way เนี่ยจากนั้นเนี่ยการพัฒนาภายในเขาถึง speed ขึ้นเพราะเขาได้นะครับ ได้ทั้งสปอนเซอร์ได้ทั้งความน่าเชื่อถือได้พลังนะ มาจากทีมชาติชุดใหญ่ของเขาเนี่ย ทำให้เขามี power มากพอ นะครับในการที่พัฒนาเยาวชนภายในพัฒนา academy และลีกของเขา แต่ของเราตอนนี้มันกลับด้านครับ เรานะครับกลับมาพัฒนาภายในมุ่งเน้น โดยที่เราขาดแคลนเรื่องเงิน แต่เรากลับไม่ทำทีมชาติชุดใหญ่ของเราพุ่งไปยังฟุตบอลโลก เหมือนกับชาติเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียและก็ เวียดนาม ซึ่งผมอยากจะแยกประเด็นตรงจุดนี้ด้วยว่าอินโดเขาใช้ลูกเสี้ยวครับ มาเลใช้ตัวโอน และเวียดนามก็ใช้ตัวโอนด้วย ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายไทยครับเราจะไม่ทำแบบนั้น แต่ผมอยากจะบอกว่าเด็กไทยที่เป็นลูกครึ่งอยู่ในยุโรปเนี่ย นะครับล้วนเป็นเด็กไทยตามกฎหมายไทยทั้งสิ้นสามารถทำพาสปอร์ตได้ ถ้าเราเจรจาเขาโอเคเนี่ยสามารถมาเล่นกับเราได้เลย และเด็กไทยในยุโรปมีเยอะมาก โปรไฟล์ดีๆเท่านั้นครับซินวาแม็กเซสนะครับอยู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พีรวัตรฟินบาวอยู่คาสรูนะครับเอราวันกาดิเย่อยู่โอลิมปิกลียง เฟลิปพาชเคนะครับอยู่โบรุเซียดอร์ทมุนด์ และหลายคนครับอยู่ลีกสกอตแลนด์ก็มีครับ คือพูดง่ายๆว่าเด็กเราอ่ะติดทีมชาติ ยู ยี่สิบ สกอตแลนด์ติดทีมชาติ ยู ยี่สิบ สวีเดน ติดทีมชาติ ยู สิบแปด ของเยอรมัน โอ้โหครับเด็กเราโปรไฟล์ดีๆนั้นเลยครับ รวมทั้งจูดเบลนะครับก็เป็น wonderkid ของอังกฤษ แต่เรายังไม่มีโครงการที่จะดึงน้องๆเหล่านี้ซึ่งเป็นคนไทยตามพรบสัญชาติปี สองพันห้าร้อยแปด เนี่ย ซึ่งระบุไว้ว่าบุคคลใดมีคุณพ่อหรือคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย เป็นคนไทยบุคคลนั้นก็คือคนไทยสามารถทำบัตรประชาชนและมีสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนเราทุกคน ตรงจุดนี้ถ้าเรามองในแง่สากลแล้วเราต้องให้สิทธิ์เขา และถ้ามองในแง่เราใส่ใจในข้อหนึ่งของ Japan Way คือเราจะต้องทำทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้แข็งแกร่งที่สุด หรือเรามาเรียกนะครับให้เห็นภาพคือเป็นทีมโปรหรือทีม professional เนี่ย ให้เหมือนกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งเขาใช้เด็ก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากยุโรปเนี่ย เราไม่ทำสักทีครับ และตอนนี้เรากำลังจะตกรอบเอเชีย พันธกิจดังกล่าวมันจะผูกพันไปอีกประมาณเกือบสองปี ซึ่งเราเหลือทัวร์นาเมนต์แข่งขันอยู่เพียงสี่แมตช์ครับ ในเมเจอร์มันหมดให้แข่งแล้วครับ เราจะมารอให้สี่แมตช์นี้หมดไปไม่ได้ เพราะเด็กในยุโรปเนี่ยเขาจะไม่มี record ในการติดทีมชาติไทยครบสามแมตช์ในเมเจอร์ครับ และทำไมจะต้องเอาน้องๆรุ่นอายุน้อยนะสิบเก้าปีนะครับ อย่างเอราวัน สิบแปด ปีอย่างฟินบาวเนี่ย และหลายๆคนเนี่ยผมลงอายุไว้นะครับ หลายคลิปแล้วนะครับว่าอยู่ในระหว่าง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ แม้แต่ซินวาแม็กเซสเนี่ยก็ควรจะเรียกมาติดชุดใหญ่ เพราะเป้าหมายเราอีก ห้า ปีข้างหน้าที่จะไปแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ครับ มันคือรุ่นของพวกเขา ฟุตบอลโลกปี สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันสามสิบ เนี่ย ที่เรากำลังพูดกันเนี่ย คือรุ่นของพวกเขา ที่เขาควรจะมีสิทธิ์นะครับ ได้ไปลุ้นได้เล่นนะครับ ถ้าเขายินดีที่จะมาเล่นกับทีมชาตินะครับ มาเล่นเล่นเล่นกับทีมชาติในแผ่นดินแม่เนี่ย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปฟุตบอลโลกได้ และระดับฟุตบอลของยุโรปมันแตกต่างกับเราใน สองสาม ขั้นครับ แต่เราเนี่ยกลับพลิกด้านมาพัฒนาภายในของเรา เพื่อหวังว่าเด็กภายในของเราเนี่ยจะไปสู้กับแมนยูนะครับ จะไปสู้กับเด็กแมนยู จะไปสู้กับเด็กลีกเอิงได้ จะไปสู้กับเด็กบุนเดสลีกาได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับ เจแปนเวย์เขาถึงขอบทำครอบครัวฟุตบอลขึ้นมานะ เขาถึงทำพีระมิดสองข้างขึ้นมา เพื่อให้เราแยกออกระหว่างอันไหนอาชีพอันไหนสมัครเล่น เราจะทำเหมือนเด็กอังกฤษไม่ได้ เราทำเหมือนเด็กเยอรมันไม่ได้ ซึ่งเขาอยู่ในวงจรของสภาพสังคมที่เขาพุ่งขึ้นสู่มือมืออาชีพได้ทันที เพราะระบบสังคมของยุโรปเขาเหมาะสมมากกว่าเรา ซึ่งเอเชียเราแตกต่าง เจแปนเวย์เขาจึงคิด way นี้ไว้ให้เรา ตรงนี้แหละครับ เป็นร่องรอยของการเขียนธรรมนูญฟุตบอล ซึ่งเราไม่เคยมี และตอนนี้นะครับ เราก้มหน้าก้มตาพัฒนาเด็กภายในของเราส่งขึ้นชุดใหญ่อย่างเดียวเลย ซึ่งผมบอกแล้วครับว่ามันผิด ถ้าทำแบบนี้มันเป็นพีระมิดยอดเดียว ซึ่งมันทำไม่ได้ ญี่ปุ่นเขาทดสอบแล้วมันทำไม่ได้ ณ วันนี้เด็กญี่ปุ่นเนี่ยเขามี passion ที่จะติดทีมใหญ่ๆในเจลีกให้ได้ จากนั้นเขาต้อง sprint ตัวไปยุโรป ซึ่งตอนนี้เด็กญี่ปุ่นอยู่ในยุโรปเนี่ยหลายร้อยคนครับ และจากนั้นน่ะทีมชาติชุดใหญ่เขาซึ่งเขาไม่ได้มองมาในประเทศเลย เขามองไปยุโรปอย่างเดียวนะครับ เขาดึงนักเตะอย่างมินามิโนะดึงนักเตะอย่างอิโตะดึงนักเตะอย่างหลายๆคนครับที่เล่นอยู่ในลีกของยุโรปเนี่ย กลับมาติดทีมชาติของเขาครับ เพราะเขารู้ดีว่าเจลีกเขายังสู้ลีกเอิงสู้พรีเมียร์ลีกไม่ได้เขายอมรับไง ในขณะที่เด็กเราภายในประเทศเนี่ยไปเจลีกยังไม่ได้เลย แต่เราก็พยายามคะยั้นคะยอที่จะไปนะครับ ฝึกเด็กของเราเนี่ยขึ้นติดทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้ แล้วเราจะไปแข่งอินโดยังไงครับ อินโดเขาโอนตัวเต็มทีมอะมาเลเขาโอนตัวจะโอนอาร์เจนตินาไปอีกสามสิบกว่าตัว เราจะไปสู้เขายังไงครับ แล้วเด็กของเราอยู่ในลียงอ่ะ นะครับเด็กของเราอยู่ในบุนเดสลีกาเด็กของเราอยู่ในพรีเมียร์ลีกทำไมไม่ดึงมาครับ และเด็กเหล่านั้นเป็นเด็กไทยล้วนๆเลยแล้วอายุเขาเหมาะสมที่จะไปแข่งฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ อย่างที่อิชิบอกว่าจะทำทีม Young Blood นี่แหละครับทีม Young Blood ที่เราจะต้องเริ่มทำแต่วันนี้ นะครับถ้าไม่ทำแต่วันนี้เราจะเสียนะครับแมตช์สี่แมตช์ไปนะ ที่เหลืออยู่ คืออย่างนี้ครับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกเนี่ย สี่แมตช์ถ้าเราเสมอหรือแพ้เราตกรอบเลย และจากนั้นเราจะเข้าสู่นะครับทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกทันทีโดยไม่มีแมตช์ให้แข่ง ประมาณหนึ่งปีครับ เพราะเราตกรอบไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันเหลือชัวร์ๆแค่สี่แมตช์ ที่จะ record หรือให้เด็กๆเข้ามารวมตัวกันได้ ถ้าเราไปทำลายโดยการดึงนักเตะภายในขึ้นเราเราขึ้นมาทั้งทีมเนี่ยไม่ว่าจะเกรด A เกรด B เกรด C ดึงขึ้นมาทั้งทีมเนี่ยมีแต่เด็กภายในของเราเนี่ย เราก็ไปตัดโอกาสเด็กน้องๆที่อยู่ในยุโรปครับ เราจะต้องทำสำมะโนประชากรนะครับ จัดระดับจัดระดับของเอ่อ สโมสรที่ น้องๆเราที่อยู่ในยุโรปเนี่ยเขาสังกัด ให้คะแนนตามความเป็นจริงในระดับฟุตบอลของเขา แล้วก็ดึงนักเตะที่ดีสุดในยุโรปมาติดทีมชาติของเราให้ได้เยอะที่สุด และรวมกับนักเตะนะครับ ที่เป็นระดับเกรดเอเชียอย่างเจ้าแบงค์ นะครับอย่างเจ้ากัน อย่างเบนเดวิดโจนาธานเข็มดี นิโก้ นะครับเจ้าเช็คพี่เจอย่างนี้ครับ ที่เรามีอยู่แล้วนี่เอามารวมกัน เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้แข่งในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์อีกสี่แมตช์ที่เหลือเนี่ย โดยทันทีครับ เพราะเจแปนเวย์เขาไม่ได้ให้มีการพัฒนาอยู่ทีมชุดใหญ่ ตอนนี้อิชิกำลังพัฒนาด้วยการดึงนักเตะเปิดโอกาสให้นักเตะภายในของเราเนี่ยขึ้นมาติดทีมชาติ โดยที่เราก็รู้ทั้งรู้ว่าระดับฟุตบอลภายในของเราเนี่ยเจลีกเขายังไม่เอาเลย นะครับแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับซาอุครับเอาอะไรไปสู้กับกาตาร์ ถ้าเราดึงเด็กเรามาจากยุโรปเหมือนญี่ปุ่นดึงมาเรามีโอกาสเบียดญี่ปุ่นนะครับ เรามีโอกาสปราบอาหรับนะครับ ถึงจะอายุน้อยนะครับจะเสมอหรือแพ้ไม่เป็นไร เพราะในช่วงที่เราไปคัดเลือกฟุตบอลโลกและแข่งขันฟุตบอลโลกอายุน้องๆเหล่านี้จะได้เปรียบเลย นะครับน้องๆอย่างเอราวันกดีจะอายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีฟุตบอลโลก นะครับพิรวัตรฟินบาวจะอายุ ยี่สิบสอง ปี นะครับซินวาแม็กเซสจะอายุ ยี่สิบ ปี นะครับเมื่อฟุตบอลโลกอายุเหล่านี้เป็นอายุที่พีคนะครับอย่างลามินยามาลเนี่ยก็อายุน้อยศูนย์หน้านะครับศูนย์หน้าของทีมชาติบราซิลตอนนี้ และนักเตะหลายๆคนอายุ สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปีเท่านั้นครับ เพราะว่าทีมชาติในโลกใบนี้ตอนนี้เขาใช้ generation นี้ในการก้าวไปสู่ฟุตบอลโลก ซึ่งเขามีไทม์ไลน์ไว้อย่างแน่นอน ดังนั้นนะครับ ตอนนี้นะถ้ารูปแบบ Thailand Way ของเราเนี่ยคือการนะ ฝึกเด็กภายในของเราขึ้นมาติดทีมชาติเป็นรุ่นเนี่ย นี่คือการฝึกแบบเดิมนะไม่ยอมเปลี่ยน ซึ่งทีมชาติญี่ปุ่นนะผมอยากจะบอกให้ว่าเขาไม่ได้ใช้เด็กในประเทศเลย เขาดึงเด็กจากนะครับยุโรปเข้ามาทั้งสิ้นครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาใช้นักเตะภายในเขาเพียงแค่ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สามสี่ คนเท่านั้นเอง ที่เหลือนะ นะครับ สิบแปด สิบเก้า คน ยี่สิบ คนเขาดึงมาจากยุโรปหมดเลย นี่คือ way ที่ญี่ปุ่นเขาไป ทั้งๆที่เจลีกเขาแข็งแกร่งขนาดนี้ เขายังไม่ใช้เด็กในเจลีกเขาเลยครับติดทีมชาติเนี่ย เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้เราแวดล้อมไปด้วยอินโดนีเซีย มาเลแล้วก็เวียดนามที่โอนตัว ตอนนี้เราจะไม่สามารถสู้ได้แม้กระทั่งในอาเซียนนะ จุดนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันเกิดขึ้นแล้วครับ หลังจากที่เราแพ้เวียดนามมาเมื่อกี้เนี่ย เขาโอนมาแค่ตัวเดียวซวนเซินเนี่ย นะครับ เราก็เรียบร้อยแล้วครับเหงียนซวนเซินนักเตะบราซิลอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะใช้นักเตะเกรดเอเชียอย่างเจ้าแบงค์ อย่างเบนเดวิดหรือพี่เจ นิโก้อย่างเงี้ยครับ เมื่อไม่เต็มทีมนะ มันก็กลายเป็นการแบก แต่ถ้าเราเอานักเตะเกรดสูงนะ เราต้องยอมรับระดับฝีเท้า การที่เราไปดึงเอราวันกาดิเย่กับซินวาแม็กเซสมานั่งสำรองเนี่ยมันด้อยค่าเขามาก มันผมผมตลกไม่ออกนะ มันตลกร้ายอะ ที่เด็กของเราเป็นเด็กในระดับสมัครเล่น แต่เอราวันก็ขึ้นนะครับ เป็นระดับอาชีพสัญญากับลียงแล้วเนี่ยต้องมานั่งสำรอง ให้เด็กนะครับ ในระดับสมัครเล่นของเราลงตัวจริงเนี่ย ซินวาแม็กเซสก็เช่นเดียวกันเขาเป็น wonderkid ของอังกฤษ ต้องมานั่งสำรองในทีม ยู สิบเจ็ด ของเรา นี่มันเป็นการด้อยค่า ผมถึงบอกว่าผมเจ็บปวดมากที่เห็นภาพเหล่านี้นะ เหมือนเรากำลังทำลายตัวเองอะ ทั้งที่นักเตะอย่างซินวาแม็กเซสนะครับ หรือเอราวันกาดิเย่เฟลิปพาชเคปิลอตฟินบาวเนี่ยเขามีค่าอย่างกับทองคำครับสำหรับชาติอื่นเขามาเลก็ไม่มีเหมือนเรานะ อินโดก็ไม่มีเหมือนเรานะ จากลีก top ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้นะครับยังพอมีเวลานะครับคิงขับเราต้องเรียกตัวมาได้แล้วครับ เราจะมาพัฒนาผิดรูปแบบนี้ไม่ได้ครับ ผมคิดว่าผมผมดูชัดเจนแล้วนะครับ และผมพูดลึกซึ้งด้วยในคลิปที่ผ่านมาเพียงแต่ท่านไม่ได้ฟังกันเอง ว่าผมพูดเกี่ยวกับการพัฒนาใน ระบบ Japan Way เราควรจะดึงข้อดีของ Japan Way มาเป็น Thailand Way ของเรา แต่ตอนนี้เราปิดทัศนคติของเราอย่างสิ้นเชิง ด้วยการใช้ระบบพีระมิดยอดเดียวของอังกฤษ พีระมิดยอดเดียวของยุโรปในการที่จะมุ่งพัฒนาเด็กขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ภายในประเทศ เพราะเราคิดว่าเด็กของเราเนี่ยสู้กับยุโรปได้ ซึ่งความจริงมันไม่ใช่เลยครับ เราจะต้องให้เด็กเราพัฒนาตัวเองและมุ่งไปสู่ยุโรปเสียก่อน ค่อยดึงวนกลับมาประเทศครับ นี่คือโมเดลที่แท้จริงของ Japan Way ซึ่งเขาไม่ได้เขียนบอกไว้ พอเขาไม่ได้เขียนบอกไว้ท่านก็อ่านไม่ออก นะครับ เพราะท่านไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้ง และ Japan Way หรือระบบ Thailand Way ที่เรามีตอนนี้นะครับ มีเพียงเทคนิคในการฝึกเด็กเท่านั้นครับ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย ซึ่งเราจะวนเข้าสู่ลูปเดิม เราผิดพลาดมาแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เรากำลังจะกลับเข้าสู่ร่องรอยเดิม เพราะเราไม่มีอะไรเพิ่มเติมในทัศนคติ และการมองฟุตบอลเลยครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่ง สายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบประทาลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร